ภารกิจขี่มอเตอร์ไซค์จากกทมไปน่านแบบรวดเดียวจะไหวไหมไปดูเลยเราออกจากบ้านตอนเที่ยงคืนนะครับด้วยน้ำมันไม่เต็มถังไปเติมน้ำมันถังแรกตอนตี 1ที่อยุธยาตี 2:40เข้านครสวรรค์เติมน้ำมันถังที่2แล้วขี่เข้าถนน117ถนนช่วงนี้มีทำถนนเป็นระยะนะครับทางมืดมากในบางช่วงและถนนก็ไม่ค่อยดีขับขี่กันอย่างระวังด้วยตี 5:30น้ำมันเหลือ3ขีดแต่ปวดฉี่เลยขอแวะปั๊มในพิษณุโลกไหนๆก็แวะแล้วนะครับเติมน้ำมันถังที่3ไปด้วยเลย7 โมงเช้าเข้าสู่จังหวัดแพร่พระอาทิตย์โผล่มาทักทายพอดีพร้อมกับหมอกสองข้างทาง7 โมงครึ่งขอแวะปั๊มอีกหนึ่งรอบครั้งนี้เติมน้ำมันด้วยเติมข้าวเช้าให้คนด้วยและดูนี่ให้ทายว่าเราชนยุงไปกี่ร้อยตัวเยอะเกินนั่งพักสักแป๊บพอให้หายเหนื่อยก็ไปกันต่อ9 โมงครึ่งสวัสดีจังหวัดน่านในใจคืออยากแวะถ่ายรูปเหมือนกันแต่ไม่ไหวแล้วนะครับอยากถึงโรงแรมไวๆง่วงมากในที่สุด 10 โมงครึ่งเราก็ถึงโรงแรมที่ตัวเมืองจังหวัดน่านจนได้จบภารกิจขี่มอเตอร์ไซค์กทมน่านแบบรวดเดียวใช้เวลาเดินทางประมาณ10 ชั่วโมงครึ่งตลอดเส้นทางกทมจนเข้าอุตรดิตถ์นะครับเราซัดมาแบบหมดปอกเกือบตลอดทางนะแถมยังขี่แบบต้านลมด้วยบวกกับมีคนซ้อนแล้วปี๊บอีก3ใบเจอแบบนี้เข้าไป ADV 350 คู่ใจนี่บอกเลยว่าสูบน้ำมันแบบสุดๆเลยต้องแวะปั๊มบ่อยหน่อยปกติเราไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่เป็นทริปแรกเลยนะที่รู้สึกว่าทำไมรถมันสูบน้ำมันจังวะทริปหน้ายังไม่จบแค่นี้เราจะมีไปต่อที่สปันด้วยรอติดตามทริปเต็มเร็วๆนี้ได้เลย